ป้าดวงสองกับดวงเดือนสี่สิบเก้าฝากไว้เด้อพี่น้องเอ้ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังแรงใจในเด้อทั้งหมดก็เลยเฮ็ดอยู่สามช่องกำลังส่งงานพี่ยูเด้อพี่ยูเอ้ยทางพุ่นนั่นขอบคุณหลายๆเด้อหกล้านดวงใจพี่น้องทางพี่ใครอยู่หมานอยู่ช่องหมานเติบอยู่เพราะว่าผ่านแล้วก็เลยหมานทางพี่บ่ทันผ่านกำลังส่งงานพี่ยูอยู่กำลังนั่นอยู่บ่ทันผ่านอยู่พี่น้องยังไม่ผ่าน สี่พัน ชั่วโมงขอบคุณห้าล้านดวงใจเด้อพี่น้องอันนี้ก็สิขึ้นบ่โดนดอกก็ขึ้นประมาณสามสิบนาทีครึ่งชั่วโมงก็เอาลงละสิได้เอาบ้านอื่นขึ้นต่ออีกพอได้ส่งงานพี่ยูพอได้เปิดการมองเห็นส่งงานพี่ยูขอบคุณ เอ ไอ เด้อนำส่งพี่น้องเอ้ยเลิฟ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 นำส่งนำส่งอันน้องชายเนาะเขาบ่มีลูกบ่มีลูกบ่มีเมียเขาก็เลยอั่นบ่มีความหวังอิหยังพี่น้องเทิงบ่ใคร่อันนั้นนำเป็นความรับผิดชอบบ่ค่อยมีนำรู้จักแต่อยากได้กับรู้จักกินรู้จักเล่นเท่านั้นล่ะแต่ว่าเกิดเป็นคนมาแต่งสูนดีดีอารมณ์อยากสูนเก่งเป็นโรคไฟไหม้ฟางเป็นคนรั้นบ่รั้นหัวตะปูแปดคือเขาว่าสวัสดีค่ะเจ็ดล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องให้น้องชายเดินทางปลอดภัยเด้อให้ปลอดภัยจากแคล้วคลาดหมู่มารทั้งหลายขอขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องอีพ่อเอ้ยนำคุ้มนำเหลี่ยมน้องเอ้ยอีพ่อก็ตายไปแล้วล่ะน้องสาวก็ตายไปแล้วให้น้องสาวล่ะนำคุ้มนำเหลี่ยมแต่ว่า ก็เว้าไปซื่อๆล่ะพี่น้องผีแท้ๆบ่มีจริงดอกคันมีจริงนั่นเขาฆ่ากันตายป่านนี้เขาไปบอกแล้วว่าผู้ใดฆ่าเราก็เว้าไปตามประเพณีซื่อเนาะอันที่เขาเป็นบ้าเป็นทรงกันอยู่หั้นอันนั้นอันนี้นั่นเกิดจากอั่นสมองเขาส่วนหนึ่งบ่ค่อยปกติพี่น้องคันผีมีจริงป่านนี้ตั้งแต่เขาเจ้าฆ่ากันตายหลายปีนะไปหักคอผู้ฆ่าแล้วว่างั้นอันนี้ล่ะมิดซีรีอยู่ตำรวจสาวหาจั่งใดก็บ่พ้อผีบ่มีดอกอันผีแท้ๆมันอยู่กับคนนั่นน่ะพี่น้องเอ้ยคนนั่นล่ะเป็นผีอันใดสิร้ายกาจปานคนนะพี่น้องเอ้ยผีแท้ๆเขาบ่มาเฮ็ดอิหยังเราเดะคนแท้ๆน่ะคนนำกันแท้ๆน่ะซั้นเขาสิตั้งชื่อถูกเขาตั้งชื่อว่าคนคนคนน่ะพี่น้องเอ้ยอันใดมันสิจิตใจอันนั้นเรียนสูงก็จริงเรียนต่ำก็จริงคนน่ะรู้จักบ่ว่าอันตรายคือหยังนี่ผู้ดีก็ดีดีผู้ผู้บ่ดีก็คิดร้ายปองร้ายกับผู้อื่นแต่ว่าก็ในโลกข้างนอกก็คนดีหลายกว่าคนบ่ดีอยู่ดอกล่ะจั่งค่อยบ้านเมืองจั่งค่อยเป็นบ้านเป็นเมืองเนาะผู้คนก็ขี้ตั๋วตั๋วพอได้เอาตัวรอดตั๋วพอได้เป็นอยู่ในอันนั้นนำเขาพอได้เอาตัวเจ้าของรอดเพราะว่านิสัยเป็นคนขี้ตั๋วว่าซั่นเถาะเป็นขี้ตั๋วเฮ็ดเป็นปานใดห่าลางเทื่อก็ว่าโอ๊ยเฮ็ดบ่เป็นบ่รู้จักอันนั้นอันนี้ไปซั้นล่ะพี่น้องเอ้ยคันเฮ็ดเป็นย้านเขาใช้บ่หยังดอกผู้ลางคนหัวดีหัวตะปูแปดหัวตะปูแปดพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเป็นปานใดก็ว่าเจ้าของเฮ็ดบ่เป็นเขาเอิ้นหัวตะปูแปดหวัดดีค่ะคุณกรณิกาเอี่ยมอรุณขอบคุณหลายๆเด้อ